สวัสดีค่ะ ดิฉันจันยลักษณ์สุขถาวร Tungaloy N T K Cutting Tool Thailand คลิปนี้จะมาแนะนำ Product N T K ที่ใช้ผลิตงานชิ้นเล็ก เช่น หัวฉีดรถยนต์ Hard disk Part สกรูยึดกระดูก หรือสกรูสำหรับทำรากฟันเทียม โดยผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ใช้กับเครื่องจักร Swiss Type หรือ Bar Feeder Machine เรามารับชมไฮไลท์ Product N T K กันเลยค่ะ สำหรับตัวแรกจะเป็น Thread whirling เครื่องมือกลึงเกลียวสำหรับงานที่มีความแม่นยำสูง และมีความซับซ้อน อย่างเช่น สกรูยึดกระดูกในงาน Medical ซึ่ง N T K ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ทำให้ N T K Thread whirling เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่สามารถกลึงได้ สองถึงสาม ฟันเกลียวภายในครั้งเดียว ทำให้ระยะเวลาในการผลิตลดลงอย่างมาก นอกจากนี้เม็ดมีดมีการ coating ด้วย พี วี ดี ทำให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และยังช่วยให้ผิวชิ้นงานที่ผลิตออกมามีคุณภาพดีอีกด้วย และอีกไฮไลท์จะเป็น Shaper duo เม็ดมีดสำหรับทำหัวน็อต เช่น หัวน็อตดาวหกแฉก หัวน็อตหกเหลี่ยม และหัวน็อตสี่เหลี่ยม ซึ่งเม็ดมีด Shaper duo ได้ออกแบบให้มี Cutting Force ต่ำในการตัดเฉือน tool แต่ละรุ่นสามารถใช้ได้กับชิ้นงานที่หลากหลาย จึงไม่เสียเวลาในการเปลี่ยน tool และยัง set up ง่ายอีกด้วย สำหรับการ cutting หัวน็อตหกเหลี่ยมด้วย Shaper duo จะเริ่มการเจาะนำก่อน หรือ Center Drill จากนั้น drill เพื่อทำรู ทำ chamfer และทำหกเหลี่ยมด้วย Shaper duo วิธีการทำคือหมุน หกสิบ องศาทั้งหมด หก ครั้ง เพื่อกลึงแต่ละมุมให้ได้ตามสเปคของชิ้นงาน ถ้าเป็นหัวน็อตดาวหกแฉก และหัวน็อตสี่เหลี่ยม ก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะ ซึ่งการทำหัวน็อตด้วย Shaper duo หากเทียบการใช้ End Mill แล้ว Shaper duo จะได้เปรียบเรื่องของ Tool Pressure Cycle Time Tool Cost และการเซตโปรแกรม แต่หากเทียบกับ Form Tool เม็ดมีด Shaper duo จะทำได้ดีในเรื่อง Tool Pressure ความหลากหลายของสเปคชิ้นงาน และความแม่นยำ สนใจ Product N T K สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานขายหรือตัวแทนจำหน่ายของ N T K ได้เลยค่ะ